ผู้จัดการเผยแอนเสียใจโดนยกเค้าแจงเป็นของที่ซื้อเก็บไว้นานแล้ว วันที่ 30 กรกฎาคมนายสมเกียรติ คุณานิธิพงศ์ผู้จัดการส่วนตัวของแอนทองประสมนักแสดงชื่อดังที่ถูกคนร้ายบุกลักทรัพย์สินหลายสิบล้านเป็นข่าวดังในตอนนี้โดยเผยว่าเหตุเกิดที่ทองหล่อซึ่งแอนพักอาศัยอยู่เรื่องนี้เกิดมาหลายวันแล้วแต่แอนไม่อยากให้เป็นข่าวเพราะกลัวคนร้ายจะเอาทรัพย์สินไปแปรสภาพและกลัวจะจับไม่ได้ทั้งนี้แอนได้โทรหาตนเองว่าไปแจ้งความเป็นเพื่อนหน่อยตอนนี้ถูกขโมยขึ้นคอนโดของหายหมดก็ไปแจ้งความที่สน.ทองหล่อทางนักแสดงก็ได้ไปให้ปากคำโดยคนที่สงสัยก็คือคนใกล้ชิดเพราะสามารถเข้าออกห้องได้สำหรับทรัพย์สินที่สูญหายไปนั้นเป็นเครื่องประดับชุดเครื่องเพชรเงินสดปกติแอนไม่ซื้อของฟุ่มเฟือยเขาประหยัดมากรู้คุณค่าของเงินก็เก็บหอมรอมริบมาด้วยความยากลำบากตอนนี้แอนเสียใจมากถ้าทุกอย่างคลี่คลายจะออกมาพูดเองหลังแจ้งความทางเจ้าหน้าที่คอนโดมิเนียมที่แอนพักก็ได้ส่งวงจรปิดให้กับตำรวจทุกมุมแต่เจ้าตัวงานเยอะมากเลยไม่ได้ติดตามคดีทางตำรวจก็เรียกสอบปากคำอยู่หลายคนโดยคนที่เข้าออกห้องได้ก็จะมีประมาณ 6-7 คนมีทั้งแม่บ้านคนใกล้ชิดคนที่ช่วยทำงานดูแลเสื้อผ้าและติดสอยห้อยตามโดยสภาพห้องที่ถูกก่อเหตุไม่ได้ถูกงัดแงะอะไรแต่มารู้ตัวว่าของหายโดยสงสัยคนที่เข้าออกห้องได้ตลอดเวลาก่อนหน้านี้ที่ไม่โพสต์ไม่พูดอะไรเพราะกลัวจะจับผู้ร้ายไม่ได้และก็ไม่ได้บอกใครเลยจริงๆไม่เคยเกิดเรื่องอะไรแบบนี้กับแอนเลยสงสารมากมูลค่าทรัพย์สินก็เป็น10ล้านตอนที่รู้ก็ตกใจมากๆต่อจากนี้อาจจะต้องมีมาตรการป้องกันรัดกุมมากขึ้นแล้วขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ